เตานึ่งติ่มซำสแตนเลสนะครับ ใช้แก๊ส9หลุม ตัวนี้จะส่งถึงคุณเบญญา อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มี9หลุม ก็ถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ ตรงนี้เป็นรูปล่อยน้ำทิ้ง ด้านหลังนี้เป็นรูระบายความร้อนนะครับ เวลาเราเติมน้ำก็เติมจากด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปล่อยน้ำทิ้ง ตัวขาเนี่ยจะสามารถหมุนปรับได้ทั้ง4ขาเลย ปรับได้เหมือนกันหมดนะครับ เผื่อวางในพื้นที่ที่ไม่เท่ากันก็ปรับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วหัวเร่งนะครับ เอามาต่อก็ใช้แก๊ส หัวเร่งนะครับ ต่อสายเข้ามาต่อแล้วก็เปิด ปิดด้านในเป็นหัวเตา KB5 นะครับ เป็นหัว KB5 มีหัวเตาให้เรียบร้อย น้ำไม่แห้งอย่างเดียวใช้ได้หลายปีนะครับ เพราะเป็นงานสแตนเลส นะครับ ก็ตัวนี้พร้อมจัดส่งนะครับ จัดส่งให้ สวยงาม ครับ